ธรรมนี้เลิศเลอสุดยอด โลกทั้งหลายกราบธรรมทั้งนั้นน่ะ ธรรมเป็นธรรมที่เลิศเลอสุดยอดแล้ววันนี้เป็นวันที่เราทั้งหลายจะได้ฟังเสียงอรรถเสียงธรรม นำเข้าสู่ใจแล้วได้นำไปประพฤติปฏิบัติในขณะที่ฟังก็เป็นบุญเป็นกุศลแก่เรา เป็นอานิสงส์อันหนึ่งเกิดจากการได้ยินได้ฟัง เมื่อได้ยินได้ฟังแล้วก็ จะได้นำธรรมนี้เข้าสู่ใจไปประพฤติปฏิบัติเป็นบุญเป็นกุศลแก่ตนไม่มีที่สิ้นสุด เพราะการฟังอรรถฟังธรรมนี้นานๆถึงจะได้ฟังทีหนึ่ง อันเสียงโลกเสียงสงสารนี่ฟังอยู่ทุกแห่งทุกหนตำบลหมู่บ้านทั้งใกล้ทั้งไกลรอบตัวของเรามีแต่เสียงโลกเสียงสงสาร เสียงกิเลสตัณหาเสียงส้วมเสียงฐานมันมีอยู่ทุกแห่งนั่นแหละ เขาก็เป็นส้วมเราก็เป็นฐาน ในตัวของเราก็มีแต่ความสกปรกด้วยกิเลสตัณหาขั้นสิ่งที่เข้ามาก็มีแต่ความสกปรกโสมมด้วยกันตัวของเราทั้งคนเลยกลายเป็นส้วมเป็นฐาน ไม่ว่านั่งอยู่ก็ดียืนอยู่ก็ดีเดินไปก็ดีมีแต่ส้วมแต่ฐานเคลื่อนที่ทั้งนั้นแหละ ไม่มีธรรมเคลื่อนที่เข้าใจไหมล่ะ พากันจำหมดนะ ธรรมเคลื่อนที่อยู่ที่ไหนมีศีลมีธรรมมีสติสตัง มีพุทโธติดใจมีธัมโมหรือสังโฆติดใจ มีความเพียร จะทำบทใดก็ตามไปที่ไหนเลยเลิกถึงธรรม ผู้ที่อยู่ในขั้นภาวนาก็ขั้นสงบก็ให้สงบด้วยธรรมสติธรรมเป็นสำคัญ สติเป็นเครื่องควบคุมทั้งทางโลกทางธรรมสตินี่สำคัญมากที่สุดควบคุมจิตใจของเราให้ เคลื่อนไหวไปในทางที่ถูกที่ดีถ้าขาดสติเสียอย่างเดียวแล้ว เป็นคนไม่เต็มบาทเต็มเต็งลดลง90 80 สตางค์ 70 สตางค์ 50เลย50ลงไปแล้วมันก็กลายเป็นคนบ้าไป อย่างที่เราเห็น คนบ้าที่ไม่มีสติสตังค์แต่ความรู้มันมี ความรู้นั่นแหละพาดีดพาดิ้นพาไปพามาไม่มีสติเครื่องควบคุมการรับผิดชอบในทางถูกทางผิดของตัวเองแม้ที่สุด ไฟเขียวไฟแดงมันก็ไปนั่งทำอะไรอยู่นั้นอย่างสะดวกสบายคนบ้านะ ไอ้รถลานี่วิ่งขวไขว่ ทั้งจะชนคนบ้าทั้งรถจะชนกันวิ่งขวไขว่เราเห็นด้วยตาของเรา ได้นำมาพิจารณาโอ้คนเรานี่ ถ้าสติความรับผิดชอบผิดถูกชั่วดีขาดเสียอย่างเดียวเท่านั้นมีแต่ความรู้มันก็เหมือนไส้เดือนบุ้งกือ มันคืบมันคลานของมันไปอย่างนั้นไม่มีสติสตางค์รับผิดชอบมันก็คืบคลานเข้าไปตามภาษีภาษาของสัตว์ ที่อยู่ในระหว่างเสวยกรรมประเภทนั้นๆดังที่เราเห็นนั่นแหละ ถ้ามีสติดีแล้วมันก็ ครอบงำจิตใจสติดีเท่าไรยิ่งมีความเฉลียวฉลาดปัญญาแทรกเข้าไปแทรกเข้าไป มีความเฉลียวฉลาด แล้วยิ่งหมุนเข้ามาแล้วทางธรรมแล้วก็เฉลียวฉลาดในอรรถในธรรม ละชั่วทำดีไปโดยลำดับเนี่ยจึงขอให้พี่น้องทั้งหลายได้นำธรรมนี้เข้า สู่จิตใจนำไปปฏิบัติ เวลานี้ก็เป็นงานมหามงคลแก่พวกเราทั้งหลายบรรดาพี่น้องทั้งหลายมาทั่วประเทศไทยมาในงานนี้ไม่มากก็น้อยมาทุกแห่งทุกหนมา แล้วก็ได้ยินได้ฟังเสียงอรรถเสียงธรรมนำไปปฏิบัติ การปฏิบัติธรรมนี้เป็นของสำคัญ เมื่อได้ยินได้ฟังเป็นบุญเป็นกุศลประเภทหนึ่งแล้ว อันดับที่สองก็นำไปประพฤติปฏิบัติตนเองให้เป็นคนดีตามแนวทางแห่งธรรมที่ท่านสอนเอาไว้แล้วเราก็จะเป็นคนดีคนดีไปโดยลำดับลำดา แล้วยิ่งมีการภาวนาไปด้วยทางด้านจิตใจด้วยแล้วก็ยิ่งเป็นคนเฉลียวฉลาดภายในจิตใจ ของความสุขความเจริญภายในใจมาก บรรดาผู้ที่ได้รับความสุขในโลกนี้ยกตัวอย่างขึ้นเลยก็ได้นะ ท่านผู้มุ่งอรรถมุ่งธรรมไปปฏิบัติอยู่ในป่าในเขาตามถ้ำเงื้อมผา ท่านผู้นี้แหละตั้งแต่ครั้งพุทธกาลมาจนกระทั่งปัจจุบันนี้ เป็นท่านผู้ได้ เริ่มเห็นภัยและเห็นคุณโดยลำดับลำดา จนกระทั่งถึงวิมุตติหลุดพ้นจากกิเลสตัณหาทั้งหลายจิตใจมีความสว่างกระจ่างแจ้งอยู่ภายในจิตใจจากการอบรมด้วยจิตภาวนาทางด้านจิตใจ นี่แหละความสุขจะอยู่ที่ใจความทุกข์ทุกข์จนกระทั่งถึงมหันตทุกข์ก็อยู่ที่ใจ ความสุขจนกระทั่งถึงบรมสุขก็อยู่ที่ใจขอให้ท่านทั้งหลายได้อบรมจิตใจให้ดีเถิดคนเรามันไม่ดีมาตั้งแต่วันเกิดการตั้งชื่อตั้งนามให้ตั้งเท่าไรก็ได้ตั้งในดีใน อะไรจรวดถึงจรวดดาวเทียมก็มีแต่ชื่อแต่นามลมปากเท่านั้นแหละถ้าไม่ทำเจ้าของให้ดีนี่มันไม่ดีเพราะฉะนั้นจึงทำเจ้าของให้ดีใครจะตั้งชื่อตั้งนามตั้งไงก็ตามเถอะขอให้เจ้าของมีธรรมเป็นเครื่องอยู่ของใจและเป็นที่สงบเย็นใจ ในครั้งพุทธกาลที่เราได้กราบไหว้บูชาอยู่ทุกวันนี้ที่เรียกว่าสังฆังสนังกัจฉามิ นี่คือองค์พระอรหันต์ สังฆังสนังกัจฉามิคือท่านผู้สำเร็จเป็นพระอรหันต์แล้วเป็นที่ตายใจของโลกเป็นคู่เคียงกันกับพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์เป็นสามรัตนะแก้วอันประเสริฐสามดวงที่เรากราบอยู่ทุกวันนี้ นี่แหละเรากราบธรรมอันนี้แหละนี่ท่านบำเพ็ญอยู่ในป่าในเขา แล้วได้สำเร็จธรรมอันวิเศษมาธรรมประเภทนั้นจะมีตั้งแต่ครั้งพุทธกาลนั้นเหรอ ในสมัยปัจจุบันนี้เหือดแห้งไปหมดแล้วเหรอธรรมพระพุทธเจ้าที่สอนไว้ว่าสวากขาโตภควตาธัมโมพระธรรมอันพระผู้มีพระเจ้าตรัสไว้ดีแล้วหรือตรัสไว้ชอบแล้วนั้น หายหน้าพลิกแพลงเปลี่ยนแปลงเป็นความสูญหายไปหมดแล้วเหรอ จะไม่เป็นไปตามคำสอนพระเจ้าที่ว่าสวากขาตธรรมตรัสไว้ชอบแล้วบ้างเหรอเป็นยังไงนี่สวากขาตธรรมคือธรรมคงเส้นคงวาหนาแน่น <coughs> ให้ความดีงามแก่ผู้ปฏิบัตินับแต่ครั้งพุทธกาลมาถึงปัจจุบันนี้ขอทำเป็นสวากขาตธรรมตรัสไว้ชอบแล้วเป็นแนวทางที่ให้ผู้ปฏิบัติทั้งหลายในหลุดพ้นจากถูกจิตใจสว่างไสวเป็นลำดับจนกระทั่งถึงวิมุตติปริพานได้เช่นเดียวกับครั้งพุทธกาล ไม่มีอะไรเสมอเหมือนกัน <coughs> มันเสมอเหมือนเลยนี่ <coughs> หลวงปู่เขียนนี่ก็ <coughs> ท่านก็แต่ก่อนท่านเรียนเป็นปริญญา9ประโยคเป็นนักเรียนด้วยกันนั่นแหละแต่เรามันวาสนาน้อยเดียวพอได้3ประโยคแล้วก็หยุดท่านก็เอาซะจนกระทั่งถึง9ประโยคผมมาเอาให้เป็นเจ้าคณะจังหวัดท่านก็เป็นให้พอสมควรเพื่อไม่เสียน้ำใจซึ่งกันและกันท่านก็ลาออกมาอยู่ที่วัดบ้านโพนเหล่านี้แหละท่านอุตส่าห์พยายามปฏิบัติตน <coughs> อย่างเงียบๆนะหลวงปู่แหวนนี่เป็นเพื่อนกันกับเรา อายุก็เท่ากันพรรษาก็เท่ากัน แต่ปริญญาท่านได้9ประโยคหลวงตาวัวได้3ประโยคจากนั้นก็ประพฤติปฏิบัติไปมาหาสู่กันอยู่เสมอหลังจากการศึกษาเราเรียนแล้วมาอยู่ประพฤติปฏิบัติในป่าดังที่วัดบ้านโพนวัดป่าบ้านตาด ได้นี่ประสานความประสานกันอยู่โดยสม่ำเสมอนี่พอทราบ ว่า ท่านมรณภาพแล้วอัฐิท่านกลายเป็นพระธาตุแล้วนี่เป็นยังไง โลงอัฐิได้กลายเป็นพระธาตุนั้นเรียกว่าตีกราความเป็นพระอรหันต์สิ้นกิเลสโดยสิ้นเชิง หรือสิ้นกิเลสโดยสมบูรณ์แล้วนี่แหละท่านปฏิบัติท่านจะปรากฏเด่นชัดอยู่อย่างนี้แหละถ้าปฏิบัติตาม โลงอัฐิได้กลายเป็นพระธาตุแล้วเป็นเครื่องยืนยันไม่ต้องถามใคร เป็นเครื่องยืนยันอยู่ในตัวเสร็จเป็นสักขีพยานแน่นหนามั่นคงว่านี้คือท่านผู้บริสุทธิ์แล้วโดยสิ้นเชิงได้แก่เป็นพระอรหันต์ นี่แหละอัฐิที่กลายเป็นพระธาตุแล้วเป็นอย่างนั้น นี่ก็ <coughs> อัฐิของท่านก็กลายเป็นพระธาตุเรียบร้อยแล้วเป็นยังไงถึงเป็น ท่านอยู่ใน ป่าที่ท่านก็บำเพ็ญภาวนาอย่างเงียบๆของท่านธรรมของท่านกังวานขึ้นที่หัวใจ บำเพ็ญไปตลอดตลอดจนกระทั่งถึงความพ้นทุกข์หลุดพ้นจากกิเลสทั้งปวงโดยชอบเป็นพระอรหันต์ขึ้นมาอัฐิได้กลายเป็นพระธาตุขึ้นมาดังที่เราเห็นนี่แหละ นี่ละธรรมพระพุทธเจ้าเรียกว่าสวากขาโตภควตาธัมโม ไม่มีที่จะแก้ไขดัดแปลงให้เป็นอย่างอื่นอย่างใดได้อีกเลยเพราะเป็นธรรมที่ <coughs> แน่นอนแม่นยำจากสวากขาตธรรมที่ตรัสไว้ชอบแล้วนั้นจึงขอให้บรรดาพี่น้องทั้งหลายประพฤติปฏิบัติตามพุทธศาสนาที่ท่านสอนไว้นี้อยู่ตามบ้านตามเรือนเราทำได้ทั้งบาปทั้งบุญทั้งคุณทั้งโทษทำได้หมด เรา สามารถที่จะทำความดีงามได้ทั้ง ที่เราอยู่ในบ้านในเรือนของเรา อยู่ในป่าในเขาไม่สร้างก็ไม่ได้นะเช่นไปอยู่ในป่าเฉยๆเช่นกรรมฐานเป็นนั่งโก้อยู่เฉยไม่สอดแสวงหาธรรมก็เป็นกรรมฐานในป่าสู้อีเก้งก็ไม่ได้นะอีเก้งเขาอยู่ในป่า เขาเป็นสัตว์สมควรได้เป็นสัตว์ไอ้พระไปเป็นสัตว์ไปเป็นอีเก้งเป็นกวาง เป็นหมูอย่างนี้มันใช่ไม่ได้นะไม่มีธรรมภายในใจ ต้องมีธรรมภายในใจเป็นของสำคัญ <coughs> การภาวนานี่แหละเป็นของสำคัญที่จะได้มองทะลุ ผู้ใดได้ภาวนาได้เห็นอรรถเห็นธรรมเข้าเป็นลำดับ แล้วจะเป็นผู้หายสงสัยในบุญและบาปนรกสวรรค์พรหมโลกถึงนิพพานไปเป็นลำดับลำดาไม่ต้องทูลถามพระพุทธเจ้าแหละ เพราะพระองค์สอนไว้แล้วว่าบาปมีบุญมีนรกมีสวรรค์มี จนกระทั่งถึงนิพพานมีนี่ทรง สอนไว้ด้วยความรู้แจ้งแทงทะลุท่านเรียกว่าโลกวิทู รู้แจ้งทั้งโลกนอกโลกในตลอดทั่วถึงแล้วนำธรรมเหล่านี้มาสอนโลกตามความมีความเป็นไม่ทรงลบล้างแต่สิ่งใดไม่ว่าชิ้นเล็กชิ้นใหญ่ละเอียดละออหนักขนาดไหนใหญ่หรือเล็กขนาดไหนทรงยอมรับ ความมีเป็นจริงของสิ่งเหล่านั้นโดยลำดับเพราะฉะนั้นท่านทรงยอมรับด้วยทรงรู้ทรงเห็นแล้วด้วยว่าบาปมีบุญมีก็พากันฟังเสียงอรรถเสียงธรรมท่านผู้เป็นจอมปราชญ์คือพระพุทธเจ้าของเรา ว่านรกมีสวรรค์มี ให้พากันฟังให้พากันปฏิบัติตาม จนกระทั่งถึงนิพพาน นี่ล้วนแล้วตั้งแต่จอมปราชญ์ที่คือพระพุทธเจ้า เป็น จอมปราชญ์องค์สำคัญในปัจจุบันที่เป็นพุทธศาสนาอยู่ทุกวันนี้ สอนไว้เช่นเดียวกับพระพุทธเจ้าทั้งหลายที่ผ่านมาแล้วสอนบาปบุญนรกสวรรค์แบบเดียวกันเลย ไม่มีพระพุทธเจ้าพระองค์ใด ที่ได้มาตรัสรู้แล้วสอนแหวกแนวกัน เช่นบาปมีมาดั้งเดิมบุญมีมาดั้งเดิมนรกสวรรค์พรหมโลกนิพพานมีมาดั้งเดิมตั้งแต่กาลไหนๆแต่พระพุทธเจ้าองค์นี้มาอุตริสอนบอกว่าไม่มีไม่มีอย่างนี้ไม่เคยมีในพระพุทธเจ้าทั้งหลาย ท่านสอนแบบเดียวกันหมดเพราะท่านรู้ท่านเห็นแบบเดียวกัน เมื่อรู้เห็นแบบเดียวกันจะลบล้างได้อย่างไรก็ต้องนำสิ่งที่รู้ที่เห็นที่เป็นทั้งดีทั้งชั่วทั้งสูงทั้งต่ำนั้นมาสั่งสอนสัตว์โลก ส่วนใดที่ไม่ดีก็ให้โลก ทั้งหลายละต้นเหตุแห่งหนทางที่จะไปทางไม่ดีเช่นลงนรกเป็นต้นก็อย่าพากันสร้างบาปสร้างกรรมให้มากนักแล้วจะลงนรกหลุมที่ เร็วที่สุดร้อนที่สุดนั่นแหละผู้ที่สร้างบุญสร้างกุศลสร้างได้มากเท่าไหร่ก็ยิ่งไป สุคติ โลกสวรรค์สูงไปเป็นลำดับตั้งแต่มนุษย์เราถึง เทวบุตรเทวดาอินทร์พรหมจากนั้นก้าวเข้าสู่นิพพานได้ด้วยการสร้างความดีของตน จึงขอให้พากันประพฤติปฏิบัติศาสนาของพระพุทธเจ้าเป็นศาสนาที่แน่นอนแม่นยำตายใจได้แล้วจะรู้ได้ด้วยการปฏิบัติ เราอ่านตามตำรับตำรานี่ อ่านไปเท่าไหร่ก็ตามตำรับตำราบอกว่านรกมีสวรรค์มีพรหมโลกมีนิพพานมี อ่านเท่าไหร่ก็อ่านกันถ้ากิเลสยังมีอยู่หัวใจหัวใจของผู้อ่านหนังสือมีกิเลสเวลาไปอ่านธรรมที่บริสุทธิ์ขนาดไหนมันก็เอาความมัวหมองมืดตื้อเข้าไปขวางธรรมขวางธรรมอยู่นั่นเนี่ยพออ่านว่า บาปมีบาปมีจริงๆเหรอนั่น บุญมีบุญมีจริงเหรอแล้วลบล้างด้วยว่าบาปไม่มีบุญไม่มีอ่านเฉยๆอ่านคัมภีร์ แล้วนรกสวรรค์นิพพานมีอ่านไปมีจริงเหรอสุดท้ายก็บอกว่าไม่มีลบล้างไปเลยนี่แหละกิเลสมันอยู่ภายในใจของเราอ่านธรรมะจะเป็นธรรมะบริสุทธิ์ขนาดไหนก็ตามเมื่อกิเลสความสกปรกอยู่ภายในใจมันไม่ยอมเชื่ออรรถเชื่อธรรมมันก็เชื่อไปทางกิเลสนั้นเสียมันก็ไม่กลัวบาปทำแต่บาปแต่กรรมหาแต่บาปแต่กรรมแต่ตัวของตัวขั้นหนักมากหนักมากเข้าไปก็เวลาชีวิตยังมีอยู่ก็เป็นคนหมดคุณค่าหมดราคาตายลงไปแล้วจมลงไปเลยตามทางที่ศาสดาสอนไว้ไม่ผิดลงนรกคนสร้างบาปสร้างกรรมมากๆให้ไปสวรรค์นิพพานไม่เคยมีศาสดาองค์ใดสอนไว้เลย มีตั้งแต่ลงนรกด้วยกันทั้งนั้นผู้สร้างคุณงามความดี จนเต็มเม็ดเต็มหน่วยตั้งแต่พื้นๆจนกระทั่งถึงนิพพานไปสวรรค์ไปนิพพานด้วยกันทั้งนั้น ไม่เป็นอื่นนี่จึงเรียกว่าสวากขาตธรรมตรัสไว้ชอบแล้วยังขอให้พี่น้องทั้งหลายตั้งใจประพฤติปฏิบัติ ศาสนาพุทธเรานี่ที่เลิศเลิศเลอสุดยอดแล้วให้พิสูจน์กันทางภาคปฏิบัติจิตตภาวนาเมื่อเลยรู้ภายในจิตใจนี่รู้ตรงไหนรู้ตรงไหนเป็นสมบัติของตนตรงนั้นตรงนั้น เป็นสมบัติของตนเรื่อยๆไปตั้งแต่เริ่มจิตเป็นสมาธิ จิตมีความสงบจิตเป็นสมาธิก็จิตก้าวออกทางด้านปัญญาเบิกกิเลสให้ กว้างออกไปกว้างออกไปเบิกกิเลสออกไปธรรมะกว้างออกไปเบิกจนกระทั่งสู่ยอดถึงพระนิพพาน ทั้งที่ธาตุขันธ์ยังมีอยู่นี่แหละที่เรียกว่าท่านบรรลุอรหันต์ บรรลุธรรมคือเป็นถึงขั้นอรหันต์นั่นแหละเรียกว่ากิเลสสิ้นไปหมดแล้วจากหัวใจท่าน ท่านเป็นใจที่บริสุทธิ์นี่ผู้ครองนิพพานทั้งเป็นก็คือพระอรหันต์เวลาตายแล้วก็เรียกว่านิพพาน จากการประพฤติปฏิบัติ ของท่านแต่ละองค์ละองค์ เราก็มีสิทธิที่จะปฏิบัติได้ตามขั้นตามภูมิตามกำลังความสามารถของเราอย่าพากันท้อถอยน้อยใจถ้าการสร้างความดีมักจะท้อถอยน้อยใจคนเราเพราะกิเลสมันลุมล้อมมันไม่ให้ทำ ถ้าจะสร้างความชั่วช้าลามกกลางคืนกลางวันมันทำได้ไปได้ทั้งนั้นเนี่ยกิเลสใส่ให้ไปพอใจที่จะไปถ้าจะสร้างความดีงามทั้งหลายนี่มันไม่อยากไปดีไม่ดีเห็นเขาไปวัดไปว่านี่ไปพูดดูถูกเหยียดหยามพูดหัวเราะเยาะเย้ยเขาก็มีจำนวนมากอยู่นะทุกวันนี้ยังมีต่อไปจะมีมากยิ่งกว่านี้อีกเวลานี้ยังเปิดเผยได้สำหรับผู้ไปวัดไปวาฟังธรรมจำศีล เข้าป่าเดินจงกรมนั่งสมาธิภาวนายังมีผู้ยอมรับยังมีผู้พอใจอยู่เวลานี้ไม่คัดค้านต้านทานไม่หัวเราะเยาะเย้ยกันนะยังเปิดเผยได้สบายอย่างพี่น้องทั้งหลายมาบำเพ็ญกองการกุศลมาฟังธรรมเต็ม วัดป่า อยู่เวลานี้ก็ ต่างคนต่างยอมรับธรรม พอใจในธรรมมาฟังเทศด้วยกันโดยไม่มีการคัดค้านต้านทานแต่นี้ต่อไปนี้มันกิเลสมันจะหนาเข้าไปหนาเข้าธรรมนี่เคยเป็นมงคลแก่โลกจะกลายเป็นเสนียดจันไรกิเลสเคยเป็นเสนียดจันไรจะกลายเป็นมงคลของคนมีกิเลสหนาปัญญาหยาบให้เป็นลำดับใครไปวัดไปว่าก็หัวเราะเยาะเย้ย กันไปเรื่อยๆนี่เขาไป วัดไปว่านะเนี่ยพวกนี้นะ เขาจะพากันไปสวรรค์นิพพานหมดนั่นแหละดีไม่มีใครมาแย่งปูแย่งปลาใน เหวในบ่อในบึง เราจะได้สนุกหาปลากันกินไม่มีพวกนี้แย่งเพราะพวกนี้ไปสวรรค์นิพพานกันหมดนี่มันพูดหัวเราะเยาะเย้ยแล้ว มันเริ่มได้นะ เวลานี้ยังเปิดเผยไม่มีใคร ยอมรับกันทุกคน เรื่องการสอดแสวงหาบุญหากุศลต่อเมื่อกิเลสมันหนาเข้าไปนี่การจะไปบำเพ็ญกองการกุศลนี่เหมือนจะพากันไปลงนรกมันไม่อยากไปมันพูดดูถูกเหยียดหยามความดีงามทั้งหลายพูดยกเย้ย ชมเชยสรรเสริญในความชั่วช้าลามกมันก็สร้างตั้งแต่ความชั่วช้าลามกตายแล้วจมลงจมลงด้วยกันไปหมดให้พี่น้องทั้งหลายจำมาไว้นะ <coughs> ใจดวงนี้แหละ เวลานี้มันยังไม่เป็นขั้นต่อมารุ่นลูกรุ่นหลานไปแหละมันหนาเข้าหนาเข้าห่างเหินจากอรรถจากธรรมเข้าห่างเหินจากมรรคผลนิพพานเข้า นรกอเวจีบาป อ <coughs> กุศลทั้งหลายที่ใกล้ชิดติดพันตัวเข้าไปเข้าไปยินดีเนี่ยตั้งแต่การสร้างบาปสร้างกรรมนั่นแหละความสร้างบุญสร้างกุศลมันไม่ยินดีถ้าจะไปสวรรค์นิพพานก็หัวเราะเยาะเย้ยกันไปนะนี่แหละที่นี่ผู้จะไปวัดไปวานี่ถูกเขาหัวเราะเยาะเย้ยต้องได้รอบๆมองๆแอบแอบแฝงแฝงไปวัดไปวาเวลานี้ยังไปมาได้อย่างเปิดเผยนะไม่มีใครคัดค้านต้านทานเพราะกิเลสประเภทนี้ยังไม่หนามาก และต่อไปกิเลสประเภทนี้หนามากแล้วคนไปวัดไปวานี่เหมือนคนจะไปฉกไปลักไปขโมยต้องด้อมๆมองๆไปคนจะไปสร้างความชั่วช้าละมกไปอย่างสง่าผ่าเผย โดยไม่ต้อง เกรงกลัวผู้ใดเลยและสนุกทำบาป เต็มหัวใจตายแล้วจมนรกจมนรกให้ท่านหลายฟังทั้งสองอย่างคือบุญและบาปนี่มันอยู่กับทุกคนแล้วเวลานี้เราก็ฟังอยู่ทุกคนเวลานี้มันเชื่อบุญเชื่อบาปขั้นต่อไปเวลาความขี้เกียจขี้คร้านหนุนเข้ามาหนุนเข้ามานี่มันเชื่อหมอนเชื่อเสื่อมาก เชื่อเสื่อเชื่อหมอนมากกว่าบุญกว่าบาปนะพอจะเดินจงกรมจูงเขาทำจงกรมนี่ร้องแงกแงกเหมือนจูงหมาใส่ฝนนะนี่ชาวพุทธเรานี่นะพวก <coughs> ที่นักภาวนานี่นะถ้าจูงเขาทำจงกรมนี่ร้องแงกแงกปานเสียงหมามันไม่ใช่เสียงคนคันไปเสียงฟังจริงๆมันไม่ใช่เสียงหมามันเสียงคน เสียงคนมันร้องอะไรมันไม่อยากไปเดินจงกรมมันร้องแงกแงกแงกมันฝืนธรรม ทำให้พาไปเดินจงกรมกิเลสมันฝืนธรรมมันร้องแงกแงกเดี๋ยวนี้มันเริ่มมีแล้วนะ แม้แต่ในวัดในวาในป่า พระที่เดินจงกรมกันไปพระก็ร้องแงกแงกเป็นเหมือนกันนะเป็นยังไงพระในแถวนี้มีไหม มีส่วนมากมันมีแต่ร้องแงกแงกเพราะฉะนั้นการบำเพ็ญที่จะสำเร็จมรรคผลนิพพานจึงมีน้อยเพราะผู้ปฏิบัติธรรมมีน้อยนี่นะมันไม่ได้ตั้งใจไปปฏิบัติธรรมถ้าปฏิบัติเอาจริงเอาจังแล้วมรรคผลนิพพานนี่อยู่ที่ไหนอยู่กับพุทธศาสนาเรา พุทธศาสนาคือตลาดแห่งมรรคผลนิพพานเอาก้าวเข้าไป บำเพ็ญเข้าไปบำเพ็ญไป เรื่องสมาธิเรื่องปัญญาเรื่องวิมุตติหลุดพ้นจะอยู่ในหัวใจของผู้มีความภาคความเพียรนั่นแหละ ผู้ที่ขี้เกียจขี้ค้านร้องแง่แง่เวลาไปสร้างความดีนี้ไม่มีหวังที่จะได้รับนะให้พี่น้องทั้งหลายจำไว้ไปพาลูกพาหลานทั้งหลายมาก็เหมือนกันเวลานี้มันห่างเหินจากธรรมจากทางจงกรมมันใกล้ชิดติดพันกับความขี้เกียจขี้ค้านกับเสื่อกับหมอนก็เป็นลำดับลำดา ต่อไปไปที่ไหนบวชมาก็อาตมาเป็นกรรมฐานนะโยมทางโยกรมมันไม่เคยสนใจนะ นั่งสมาธิภาวนามันไม่เคยว่าแต่พูดได้อย่างสะดวกสบายเพื่อจะอวดตนให้เขานับถือหรือหน้านะว่าอาตมาเป็นกรรมฐานบวชมาจากอุปัชฌาย์นั้นอาจารย์นั้น องค์นั้นองค์นั้นเป็นอาจารย์ของอาตมาของอาตมาใครอยาก ให้ลองเครื่องให้มาหัวเวลานี้กำลังฝึกหัดมาอย่างแผ่วพราวเต็มหัวใจมันจะออกอย่างนั้นนะกรรมฐานเราต่อไปนี้จะออกมีแต่เสียง ลมปากความจริงไม่มีในใจเลยนี่จะมีเพราะฉะนั้นพาลูกพาหลานเขาจงเราจงให้พากันพินิจพิจารณาเอาฟาดลงไปกิเลสอยู่ที่หัวใจ พระพุทธเจ้าฆ่ากิเลสฆ่าด้วยธรรมธรรมมีอยู่เช่นเดียวกันกิเลส มีอยู่ในหัวใจกิเลสดับไปด้วยอรรถด้วยธรรมที่สังหารมันเราก็มีธรรมสังหารกิเลสทำไมกิเลสจะไม่เล็ดลอดไป ทำไมจะไม่ฉิบหายไปจากหัวใจต้องฉิบหายไปได้เพราะฉะนั้นพระอรหันต์จึงมีได้ทั้งครั้งพุทธกาลและปัจจุบันนี้ไม่สงสัย ถ้ามีธรรมในใจเป็นเครื่องห้ามหันกิเลสถ้าไม่มีแล้วแม้แต่ในครั้งพุทธกาลก็คนลงนรกจมไปหมดมากมายก่ายกองนี่มันไม่ฟังเสียงอรรถเสียงธรรมพระพุทธเจ้ามันฟังแต่เสียงนรกอเวจีเลย ให้พากันตั้งอกตั้งใจนะบรรดาพี่น้องทั้งหลายวันนี้ก็ได้ฟังเสียงอรรถเสียงธรรมจากหลวงตาที่มาแสดงให้ฟังด้วยการบำเพ็ญมหากุศลครั้งนี้ แล้วก็มีผ้าป่าเพื่อการช่วยชาติ ขึ้นมาด้วยกันนี่เรียกว่างานการทอดผ้าป่าช่วยชาติเป็นมหามงคลแก่พี่น้องทั้งหลายสมบัติเงินทองที่พี่น้องทั้งหลายนำมาบริจาคในหลวงตาบัวนำไปช่วยชาติหลวงตาช่วยจริงๆนะ หลวงตาแบมือตลอดไม่มีคำว่ากำดูเอาเนี่ยกำอย่างนี้ไม่มีแบตลอด ได้มากี่บาทกี่สตางค์ออกช่วยชาติทั้งหมด เราไม่เอาจริงๆว่าไม่เอาไม่เอาเราพอแล้วในหัวใจของเรา พออย่างเลิศเลอ เราไม่ได้พอธรรมดานะพออย่างเลิศเลอภายในใจ ใจเมื่อพอแล้วเอาอะไรมาเพิ่มพอไม่พอธรรมดาพออย่างเลิศเลอส่วนที่จะเอามาเพิ่มมันเลิศเลอไหมไม่เลิศเลอใจก็ไม่รับทั้งดีทั้งชั่วประเภทไหน สู้ความเลิศเลอของใจที่พอตัวแล้วนั้นไม่ได้นั่นแหละนี่มาเทศสอนทั้งหลายมาเทศสอนด้วยความพอแล้วด้วยความเลิศเลอทุกอย่างเราไม่สงสัยบาปบุญนรกสวรรค์พรหมโลกนิพพานจึงมากล้าสอนพี่น้องทั้งหลายด้วยจิตตภาวนาที่ได้ภาวนามาแล้วท่านว่าบาปมีบุญมีหมอบราบเลย นรกมีสวรรค์มีนรกมีกี่หลุมหมอบราบสวรรค์มีนิพพานมีหมอบราบด้วยกันหมดนี่นำธรรมที่ตนได้เชื่อพระพุทธเจ้าอย่างหมอบราบแล้วมาสอนทั้งหลายท่านทั้งหลายจะยอมฟังหรือไม่ยอมฟัง หรือจะคัดค้านต้านทานธรรมพระเจ้าจะจมนะ นี่เราหมอบราบแล้วจึงเอาธรรมที่หมอบราบด้วยความเชื่อในหัวใจตัวเองต่อคำสอนของพระพุทธเจ้าแล้วมาสอนพี่น้องทั้งหลายให้เอาจริงเอาจังนี่การสอนนี่เราก็สอนมาด้วยการเห็นมรรคเห็นผลเต็มหัวใจแล้วจึงมาสอนเราไม่ได้สอนสุ่มสี่สุ่มห้าว่าบาปมี งูปลาปลาบุญมีงูปลานรกสวรรค์มีงูปลามีประจักษ์ใจ รู้เห็นประจักษ์ใจกราบพระพุทธเจ้าประจักษ์ใจอย่างหมอบราบทีเดียวว่ามีอย่างที่ท่านว่าจริงๆเป็นแต่เราตาบอดหูหนวกเราไม่เห็นเวลามันเจอเขาแล้วมันหมอบราบทันทีทันทีให้ท่านอะไรเบิกกิเลสตัวมันปิดบังบาปบุญนรกสวรรค์ว่าไม่มีนี่ออกจากหัวใจ แล้วจะมีหิริโอตตัปปะสะดุ้งกลัวต่อบาปต่อกรรมมีความกระหยิ่มยิ้มย่องต่อบุญต่อกุศลแล้วจะเบิกทางไปเพื่อความสุขความเจริญแล้วสวรรค์นิพพานมีไว้สำหรับคนดีเชื่อบุญเชื่อกรรมนะนรกก็มีไว้สำหรับคนที่มุทะลุถูไถไม่เชื่อบาปเชื่อบุญไม่เชื่ออะไรเชื่อแต่ความอยากความทะเยอทะยานของตนและจมลงนรกได้โดยไม่ต้องสงสัยเพราะฉะนั้นจึงขอให้พี่น้องทั้งหลายจำไว้อย่างถึงใจเราเทศนี่เทศถอดออกมาจากหัวใจจริงๆไม่ได้เทศธรรมดานะเทศอย่างไม่สงสัยทั้งบาปทั้งบุญทั้งนรกสวรรค์พรหมโลกนิพพานมันจ้าอยู่ในหัวใจ กราบพระพุทธเจ้าอย่างหมอบราบใครจะว่าหลวงตาบัวอุตริมนุสธรรมอวดแล้วให้ยกโคตรมาหลวงตาบัวก็มีโคตรหลวงตาบัวมีจนกระทั่งโคตรหมาหลวงตาบัวก็มีใครที่จะ มาฟ้องร้องหลวงตาบัวว่าอวดอุตริมนุสธรรมให้มันยกโคตรมาถ้ามีโคตรหมาให้มันยกมา เราปฏิบัติมาแทบเป็นแทบตายตั้งแต่ออกปฏิบัติเรียน <coughs> จบ พรรษาได้7 พรรษาเป็นมหาปริญญาแล้วจากนั้นก้าวเข้าสู่เวที โรงงานใหญ่ที่ สำหรับผลิตวิชาความรู้จนถึงขั้นวิมุตติพระนิพพานก็คือหลวงปู่มั่นของเราออกจากนั้นก็ก้าวเข้าสู่หลวงปู่มั่นเลยเข้าไปทั้งเทศอย่างเด็ดอย่างเดียวเฉียบขาดเราฟังอย่างถึงใจตั้งแต่วันนั้นมาสละเป็นสละตาย อยู่เป็นเวลา9 ปีตกนรกทั้งเป็น ด้วยการประพฤติปฏิบัติกำจัดกิเลสไม่ใช่เรื่องเล็กน้อยนักกำจัดกิเลสถ้าใครไม่ได้ทำความเพียรเพื่อกำจัดกิเลสอย่าด่วนคุยนะว่างานของโลกนี้งานหนักงานหนาไม่ได้หนัก งานของโลกที่หนักหนานี่คืองานแก้กิเลสนี่หนักหนามากทีเดียว ฟาดกิเลสขาดสะบั้นออกไปจากใจไม่มีอะไรมากวนใจ ตั้งแต่บัดนั้นมาจนกระทั่งวันนี้ ไม่มีกิเลสตัวใดที่จะเข้ามากวนใจเลยนั่นน่ะบรมสุขขึ้นที่หัวใจซึ่งกิเลสมันขาดสะบั้นลงไปแล้วเห็นผลมาจากเชื่อบุญเชื่อบาปนรกสวรรค์เชื่อเต็มหัวใจเชื่อพระพุทธเจ้าเชื่อเป็นเต็มหัวใจจากการปฏิบัติของตนด้วยความเห็นจริงเห็นจังตามนั้นนี่ก็ปฏิบัติมาอย่างนั้น <coughs> มันรู้มันก็รู้จริงๆอย่างที่นั่นเพราะฉะนั้นถึงท้าทายเลยว่าเอาใครจะว่าหลวงตาบัวพูดอวดอุตริมนุสธรรมให้มันยกโคตรมาถ้ามีโคตรหมาให้มันยกมาเรามีทั้งโคตรหมาโคตรคนตัวของเรามีโคตรมีแท้หมาของเราก็มีโคตรมีแท้เราจะยกทั้งโคตรหมาโคตรคนฟาดกันเลยทีเดียวล่ะให้พากันจำหมดนะธรรมพระพุทธเจ้ามีโดยแท้บาปมีโดยแท้บุญมีโดยแท้สวรรค์มีโดยแท้นรกมีโดยแท้นิพพานมีโดยแท้จะยันกันจนกระทั่งเอาฟาดกันจนกระทั่งหมาหางขาดเราก็ไม่ถอยหมาหางขาดจับหางมันใส่เข้าไปมันหางขาดใส่ตัวมันเข้าไปสู้กับพวกเปรตพวกผีที่ประมาทคำของพระพุทธเจ้าว่าบาปบุญนรกสวรรค์ไม่มีนี่เอาให้มันพังลง บาปบุญนรกสวรรค์มีอยู่กับทุกคนทำไมมันมาปฏิเสธตัวมันเองมันก็มีมันไปหาปฏิเสธทำไมไปหาฟ้องคนอื่นทำไมไม่ฟ้องตัวเองนี่นะพากันเข้าอกเข้าใจนะ